โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยนะครับนะคนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็หลังจากที่ เขาเรียกว่าหายไปนานนะครับนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับนะเพราะว่า งานมันเยอะนะครับนะ กว่าจะหาเวลาอัดคลิปได้ก็ยากนะครับนะก็เลย ช่วงนี้ก็จะลงแต่วิดีโอสั้นนะครับนะ ว่ามันสะดวกดีครับนะแล้วก็ เรียกว่านะเวลาทำคลิปไม่พร้อมนะแล้วก็มัน ใช้เวลาทำคลิปไม่นานครับนะเพราะว่าคลิปมันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากครับนะแค่ 2-3 ไม่เกิน1 นาทีครับนะ ก็เลยทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าไม่ให้คนดูวันนี้ครับนะ ก็งั้นแหละครับนะ ก็ในวันนี้ครับนะก็จะมาแจก เขาเรียกว่านะมิตซูบิชินะครับนะ เขาเรียกว่านะจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ครับนะแต่ชื่อจริงมันแต่ชื่อภาษาไทยน่าจะเป็นไอหลงนะครับนะ นี่เขาเรียกกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็แจกด้วยนะครับนะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มรีวิวนะครับนะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ มาโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะ อันดับแรกเลยครับนะคือรถคันนี้ก็เอามาจาก YouTube นะครับนะช่องหนึ่งครับนะ ช่องน่าจะเป็นช่องของคนลาวครับนะถ้าจะไม่ผิดนะครับนะเพราะว่าภาษาเป็นภาษาลาวครับนะ ซึ่งรถคันนี้ก็ ต้องทำการ เขาเรียกว่านะ custom ใหม่ทั้งหมดนะครับนะไม่รู้เรียกอะไรเรียก custom แล้วกันนะคือแก้ใหม่หมดนะครับนะ ก็คือบางส่วนคือต้องตัดออกอย่างเดียวครับนะ ก็คือคันนี้ครับนะคือของเดิมมัน ปัญหาเยอะครับนะมันไม่ค่อยสวยครับนะก็เลย จัดแต่งใหม่หมดครับนะก็คือตัดบางส่วนออกนะครับนะ แล้วก็คันนี้ไม่มีภายในครับนะก็ทำการทำภายในให้ด้วยนะครับนะแต่ว่าเป็นแบบประกอบแยกครับนะอันนี้จะสูงนิดนึง อันนี้ก็แบบ แก้ใหม่หมดเลยครับนะกระจังหน้าก็ ทำใหม่ครับนะไปหาของ รถบรรทุกคันอื่นนะครับนะมอดรถบรรทุกคันอื่นมาใส่นะครับนะ มันก็จะดูเข้ากัน แล้วก็ นี่ขนาดโลโก้ก็ยังเปลี่ยนใหม่ครับนะไปหาโมเดลอื่นนะครับนะมันมีตาม Google มันจะมีให้โหลดอยู่นะครับนะโมเดล โลโก้พวกนี้ครับนะไปหาโหลดกันได้ครับนะ อันนี้ก็ แก้หลายอย่างนะครับนะนี่ กระจกก็นี่กระจกก็พิเศษนิดนึงคือนี่ มันอาจจะมีเงาเงานิดนึงครับนะถ้าเปิด แสงเปิดกราฟิกสูงๆครับนะก็จะ มีเงาด้วยนะครับนะ นี่มันก็จะดูสวยงามไปเลยครับนะนี่มันจะดูเงานะครับนะ เนี่ยมันจะดูแล้วมันจะดูเหมือนเป็นกระจกนะครับนะ นี่ คันนี้ก็นี่อันนี้ก็จัดสูงใหม่ครับนะให้มันพอดีเป๊ะกับล้อครับนะไม่สูงจนเกินไปครับนะบางทีสูงมากรถก็ดูไม่สวยนะครับนะ คันนี้ก็ ยังเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับนะแล้วก็ ยังต้องมีอะไรให้แก้อีกเยอะครับนะแต่ว่าในอนาคตก็จะทำให้เปลี่ยนสีได้แล้วก็จะ เพิ่มลวดลายอะไรนิดหน่อยครับนะนี่ไม่ใช่เพิ่มลวดลายก็เรียกว่านะ ทำสีให้มันสวยกว่านี้ครับนะมันจะมีจุดบางจุดที่ ต้องแก้นะครับนะ นี่จะทำสีขอบกระจกครับนะให้เป็นสีดำเงี้ยครับนะนี่ไม่ได้ทำครับนะ นี่คันนี้ก็จะมีของแต่งเพิ่มเติมก็คือกระบะดำครับนะ เป็นกระบะดำนะซึ่ง ยังไม่มีเวลาใส่ครับนะ ไม่ว่างนะครับนะ แล้วก็คันนี้ก็นี่มีภายในด้วยคันนี้ก็ ทำภายในหมดเลยนะครับนะ คันนี้ก็ทำภายในหมดเลยครับนะทำใหม่หมดทุกอย่างเลยครับนะนี่ ก็คือรถคันนี้คือ ต้องแก้ใหม่ทั้งหมดเลยครับนะ จัดทรงใหม่ด้วยครับนะกว่าจะได้ขนาดนี้ครับนะ ดูรวมก็ถือว่าสวยครับนะ นี่อันนี้ก็ทำสีใหม่ทำหมดเลยครับนะอันนี้ก็เพิ่มด้วยครับนะเนี่ยนี่ตรงนี้คือเพิ่มมาไอ้เนี่ยไอ้แท่งเนี่ย ปกติของเดิมไม่มีครับนะ ทำใหม่หมดเลยครับนะ นี่ นะครับนะ นี่ก็ออกมาสวยใช้ได้เลยครับนะ นี่โอเคลองนั่งให้ดูนะครับนะ นี่ภายในก็จะ มาจะดูสวยเลยครับนั่นนี่ นี่นะครับนะ ส่วนการขับก็ไม่รู้เคยถ่ายคลิปลงไปเปล่านะครับนะวิดีโอสั้นนะก็จำไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวจะสอนวิธีประกอบกันนะครับนะ